อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องบักหลามาแล้วด้วยครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผม สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักลามาแล้วเด้อครับผม ก็มาพบกันในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ หกสิบห้า เนาะตรงกับวันพุธนั่นเองนะครับผม เป็นยังไงบ้างเนาะทุกท่านนะฮะได้ต้อนรับวันตรุษจีนไหมนะครับ ส่วนตัวแอดนะฮะก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะสามสิบ แล้วก็ แปดศูนย์สาม โต๊ดบนนะครับอ่า ก็ถ้าใครรับทรัพย์ในงวดนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ส่วนใครนะฮะที่ไม่ได้เนาะหรือว่าอ่าพลาดไปนะครับ ก็ลองสู้กันใหม่ ตั้งตัวใหม่ในงวดหน้านะครับอ่าในงวดหน้าอาจจะเป็นของเราก็ได้นะครับ ในช่องนี้นะฮะมีใครถูกรางวัลที่หนึ่งไหมนะฮะอ่าถ้าถูกก็แบ่งแอดด้วยเด้อนะฮะหยอกๆนะครับ ก็ในงวดที่ผ่านมานะครับสลากก็ได้ทำการออกรางวัลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะฮะก็ออกมาที่ เก้าสี่สี่สามศูนย์แปด และเลขท้ายสองตัวออกมาที่ สามสิบ นะครับเนาะก็นะฮะในวันพระนี้ศูนย์มาทั้งบน และก็ทั้งล่างเลยนะครับท่านถ้าใครเล่นเลขวิ่งเนาะนะฮะทั้งบนทั้งล่างก็ได้เต็มๆสองเบิ้ลเลยนะครับผมเอาละมาในงวดใหม่นี้นะครับเริ่มต้นกันใหม่วันที่สิบเจ็ดมกราวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบห้าเนาะนะครับก็เริ่มกันใหม่เข้าสู่งวดใหม่แล้วนะครับในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตข้อมูลให้นะฮะข้อมูลค่อนข้างที่จะเร็วพอสมควรเนาะก็จะมาอัปเดตให้เร็วเหมือนกันนะครับในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของเด่นบนแอดนานานะครับปักหลักสิบล่างเนาะ อาจารย์ชนะพลนะครับเลขเด่นล่างเขยเหนืออาจารย์รัฐกิจแก้วสิริเนาะแล้วก็จะมีข้อมูลของเด่นบนแอดสมหมายกันอีกด้วยนะครับและก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ก็ฝากเด้อนะครับกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับเอาละมารับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ มาเริ่มนะฮะที่ข้อมูลของแอดฟ้าใหม่หรืออาจารย์กุยสระกาวนะครับเป็นเจ้าของข้อมูลเนาะงวดที่ผ่านมาก็พลาดนะครับผมมาดูงวดใหม่กันเนาะสิบ เจ็ดนะครับกุมภาพันธ์หกสิบห้านะครับจะมีชุดสามตัวบนนะฮะสาม หกชุดด้วยกันเนาะมีเจ็ดสี่สอง สองสามเจ็ด สี่ สามสี่หก ห้าสามสาม สี่ สามสี่สี่แล้วก็ห้าสี่สองนะครับชุดเน้นจะเป็นชุดที่ดอกจันไว้ข้างหน้าตัวเลขนะครับ แล้วก็จะมีชุดสองตัวบนล่างนะครับผมที่ให้มาก็จะมีสี่สองนะครับสามเจ็ด สี่หก สามสามและก็สี่สี่นะครับของฟ้าใหม่ หรืออาจารย์กลุยสลอกาวนะครับอ่าใครที่ติดตามพระเจ้านี้ก็รับข้อมูลเอาไว้เลยเนาะขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นเด่นบนนะฮะเด่นบนอาจารย์ดวงดีเนาะอาจารย์ดวงดีนี้ก็นะฮะเด่นบนนะครับเข้าจริงๆนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่ศูนย์แล้วก็แปดทั้งสิบแล้วก็หน่วยบนเลยนะครับออกมาที่บนสามศูนย์แปดเนาะมาในงวดใหม่นี้ให้มาแล้ววันที่สิบเจ็ดนะครับกุมภาพันธ์หกสิบห้า จะให้มาที่สาม สี่กับห้านะครับสาม สี่กับห้าเด้อนะครับใครที่ติดตามของแอดดวงดีเจ้านี้เด่นบนก็ รับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นเลขเด่นล่างอาจารย์บุญมีนะครับหลายคนก็อาจจะทราบดีเนาะเจ้านี้ก็ให้เข้ามาแล้วนะฮะหลายงวดเลยนะครับก็ดูดูจากสถิติเนาะงวดที่ผ่านมานะครับเข้าไปที่ศูนย์นะครับหลักหน่วยของสองตัว ล่างนะครับมาดูงวดใหม่กันนะฮะวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบห้า ก็ให้มาที่สี่ ห้าแล้วก็หกนะครับผมสี่ ห้าแล้วก็หกนะครับอ่าใครที่มองหาของเจ้านี้อยู่ก็รับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก เด่นและอาจารย์บุญมีด้วยนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรวิ่งบนนะครับอาจารย์ท่านนี้ก็ไม่ทราบชื่อเนาะ แต่ว่าก็เดินดีอยู่เหมือนกันนะฮะก็วันที่ผ่านมานะครับเข้าไปที่สามหลักร้อยนะครับสามหลักร้อยเนาะอ่าในงวดใหม่นี้ให้มาแล้วเนอะนะครับวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบห้านะครับก็สูตรที่หนึ่งนะครับให้มาที่แปดตัวเดียวนะครับสูตรที่หนึ่งให้มาที่แปดนะครับแล้วก็สูตรที่สองนะครับให้มาเหมือนกันจะเป็นวิ่งบนห้าตัวเดียวนะครับผมเอาละใครที่ติดตามของเจ้านี้อยู่นะฮะเลขวิ่งบนแม่นๆก็รับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับผมต่อไปก็จะเป็นหนังสือของประชานิยมนะครับประชานิยมก็หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับ ให้เข้ามาแล้วหลายงวดเลยนะนะครับถ้าใครตัดเล่นดีๆหรือว่าคัดแม่นๆนะฮะก็ถือว่าเข้ามาแล้วหลายงวดเลยนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเข้าไปที่แปดสิบนะครับเป็นตัวกลับของสองตัวบนนะครับมาดูงวดใหม่กันนะครับผมวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบห้าเนาะ นะครับก็เด่นที่ให้มาก็จะมีหนึ่งนะครับห้า เจ็ดและก็เก้านะครับเป็นเด่นในงวดหน้าต่อไปนะครับ แล้วก็จะมีชุดจับคู่จากเลขเด่นทั้งสี่ตัวนี้ได้ทั้งหมด ยี่สิบ ชุดด้วยกันเด้อนะครับตั้งแต่หนึ่งสองนะครับจนถึงเก้าแปดนะครับตั้งแต่หนึ่งสองจนถึงเก้าแปดตามนี้เลยนะครับใครที่ติดตามของเจ้านี้ก็รับข้อมูลเอาไว้นะฮะหนังสือนิตยสารเลขประชานิยมนะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ ต่อไปเนาะก็เป็นข้อมูลของเด่นบนมาหนึ่งตัวหนุ่มขอนแก่นนะครับผมงวดที่ผ่านมาหนึ่งกุมภาพันธ์เนาะให้เข้าไปที่แปดหลักหน่วยของสามตัวบนนะครับมาดูงวดใหม่กันนะครับผมวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนาะก็จะให้มาที่แปด เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับแปด เก้าแล้วก็ศูนย์ก็ลุ้นกันว่าในงวดนี้จะมาตัวไหนนะครับส่วนใบนี้เป็นคู่โต๊ดบนน้องเฟยหรือหนุ่มขอนแก่นนะฮะงวดที่ผ่านมาเข้าคู่โต๊ดบนทั้งสามศูนย์และก็สามแปดเลยนะครับอ่า มาดูงวดใหม่กันนะครับผมวันที่ สิบเจ็ดนะครับกุมภาพันธ์หกสิบห้าเนาะ มีคู่โต๊ดบนทั้งหมดเก้าคู่ด้วยกันเหมือนเดิมนะครับสามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์และก็ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์จากหนุ่มขอนแก่น น้องเฟยนะครับอ่าขอขอบคุณ ข้อมูลจากหนุ่มขอนแก่นที่แบ่งปันให้ด้วยนะครับใครที่ชอบก็ตามได้เลยนะครับผมต่อไปก็เป็นคู่โต๊ดบนมาบ่อยนะฮะอาจากอาจารย์ซุ้มพยาหงส์มรกตนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าโต๊ดบนไปที่สามศูนย์ศูนย์สามเนาะเอาละมาดูงวดใหม่กันวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าห้าและก็เก้าแปดนะครับ คู่โต๊ดบนเท่านั้นนะฮะจากอาจารย์ซุ้มพยาหงส์มรกตนะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยเนาะใครที่ชอบก็แคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปเนาะก็จะเป็นแนวทางของเลขเด่นเก็บตกนะฮะ เจ้านี้นะครับสำหรับนักวิ่งนะครับแอดแนะนำให้เจ้านี้เลยนะครับถ้าใครติดตามตั้งแต่หลายงวดที่ผ่านมาเนาะส่วนมากก็จะไปเข้าบนนะครับผม ในงวดที่ผ่านมานี้หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับก็เข้าไปที่แปดนะครับหลักหน่วยของสามตัวบนนะครับมาดูชุดใหม่ให้มาแล้วนะฮะใช้ได้ถึงวันที่หนึ่งเมษายนก่อนสงกรานต์เลยนะครับผมก่อนสงกรานต์เนาะนะฮะวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นี้ก็จะมีสี่ หนึ่งแล้วก็สามนะครับสี่ หนึ่งแล้วก็สามเด้อนะครับผม ใครที่ติดตามอยู่นะฮะก็รับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นเก็บตกนะฮะใช้ได้ยาวๆเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นสูตรเลขดับนะฮะสูตรเลขดับเจ้านี้เป็นสูตรเลขดับปกแดงนะครับเอาอยู่มาแล้วตั้งแต่ปีหกสิบสองเลยนะครับผมวันที่ผ่านมานะฮะก็เข้าไปก็ผ่านนะครับให้มาที่สองนะฮะออกมาที่บน สามศูนย์แปด ผ่านนะครับผมงวดใหม่ให้มาแล้ววันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสิบห้า นะครับเป็นเลขดับสิบบนจะเป็นหกนะฮะสำหรับปกแดงนะครับสำหรับเลขดับลดต้นทุนถ้าใครเป็นสายนี้นะฮะแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับผมดับปกแดง ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นแนวทางของวิ่งนะฮะหรือเด่นล่างอาจารย์ชวโรจน์ทั้งสองสูตรนี้เข้าจริงๆว่าที่ผ่านมานะครับเข้าไปที่ สูตรที่หนึ่งเนาะ ให้เข้าไปที่สามนะครับและสูตรที่สองเข้าไปที่สามเหมือนกันนะครับอ่าออกมาที่ล่างศูนย์ สาม สามศูนย์เนาะวัดใหม่นี้ให้มาแล้ววันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบห้าสูตรที่หนึ่งก็จะมีสาม สี่แล้วก็ห้าสูตรที่สองก็จะมีห้า หกแล้วก็เจ็ดทั้งสองชุดนี้นะฮะทั้งสองใบนี้ ให้ชนไปที่ห้านะครับตัวเดียวเลยเนาะนะฮะก็มาลุ้นดูว่าจะให้เข้าหรือไม่นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ชวโรจน์นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเลขเด่นล่างนะฮะแบบสามตัว อาจารย์ทรัพย์เศรษฐีนะครับอ่าวันที่ผ่านมานะครับเข้าไปที่ศูนย์หลักหน่วยนะครับของสองตัวล่างเนาะ ก็ออกมาที่ล่างสามศูนย์นั่นเองนะครับมาดูงวดใหม่กันวันที่สิบเจ็ดมกสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบห้านะครับมีสอง สามแล้วก็สี่ที่ให้มานะฮะสอง สามแล้วก็สี่นะครับซึ่งในงวดหน้านะฮะแน่นอนกอดสี่ไว้แน่นๆนะฮะกอดสี่ไว้แน่นๆเนาะอ่าก็มาแน่นอนนะฮะสี่งวดหน้าขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นบนอ่าเด่นล่างแอดซับเศรษฐีด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของนะฮะเลขดับหรือไม่มาล่างอาจารย์ ชนะพลแล้วก็เด่นบนมาหนึ่งตัวอาจารย์ชนะพลกันอีกด้วยนะครับว่าที่ผ่านมานะฮะก็ดับล่างนะครับ ก็ช่วงหลังๆมานี้นะฮะดับเอาอยู่มาแล้วไม่ธรรมดาเลยนะครับว่าที่ผ่านมานะฮะดับล่างให้มาที่เก้า ออกไปที่ล่างสามศูนย์ถือว่าผ่านเด้อนะครับ แล้วก็เลขเด่นบนมาหนึ่งตัวก็ให้เข้าเหมือนกันนะครับเข้าไปที่ศูนย์หลักสิบของสามตัวบนออกมาที่บนสามศูนย์แปดนะครับเอาละงวดใหม่นี้ให้มาแล้วเด้อนะครับวันที่ สิบเจ็ดนะครับกุมภาพันธ์หกสิบห้านะครับผม ก็จะมี เด่นให้มาที่ดับล่างสามตัวเดียวนะครับดับล่างสามเด้อในงวดหน้านะครับ แล้วก็เด่นบนมาหนึ่งตัวนะครับในงวดนี้ให้มาที่ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สามนะฮะอ่าก็สามจะมาบนอีกหรือไม่หรือศูนย์จะมาบนอีกก็ต้อง ติดตามกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ชนะพลด้วยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นของเลขเด่นปักหลักสิบล่างนะครับผมก็เป็นเด่นที่นะฮะบางงวดให้เข้าหลักสิบบางงวดให้เข้าหลักหน่วยนะฮะก็ ไม่แน่นอนเนาะสำหรับใบนี้นะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยล่างเลยเนาะนะครับนะครับผมเข้าไปที่สามนะครับ และก็ศูนย์นั่นเองนะครับผมมาดูงวดใหม่กันนะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับกุมภาพันธ์หกสิบห้า ก็ให้มาที่ปักหลักสิบล่างหนึ่ง ห้าแล้วก็เจ็ดนะครับหนึ่ง ห้าแล้วก็เจ็ดเด้อนะครับสำหรับเจ้านี้นะฮะอ่าเซฟเอาไว้เลยนะครับบางงวดให้เข้าหลักหน่วยเด้อนะครับ นะฮะกันไว้ด้วยนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากปักหลักสิบล่างนะครับ สำหรับข้อมูลต่อไปนะครับชุดนี้ก็เป็นเด่นบนตัวเดียวนะครับจากแอดหนุ่มทำเพื่อวงการนะฮะ ก็ย้ำว่าชุดนี้เป็นของปลอมนะครับชุดนี้เป็นของปลอมนะครับผมแต่งวดที่ผ่านมาของปลอมไม่เข้าเด้อนะครับเข้าเฉพาะของแท้ไปที่สามนะฮะหลักร้อยของสามตัวบนเนาะ นะครับในงวดใหม่นี้สิบ อ่า สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับของปลอมให้มาที่สี่ตัวเดียวนะครับผมของปลอมให้มาที่สี่ตัวเดียวนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมในการตัดสินใจนะครับในการเก็บข้อมูลด้วยนะครับอขอขอบคุณข้อมูลจากแอดหนุ่มใบนี้ด้วยนะครับผม สำหรับข้อมูลต่อไปก็คือเลขเด่นบนอาจารย์สมหมายนะครับผมงวดที่ผ่านมานะฮะก็ดูจากสถิตินะครับให้เข้ามาแล้วหลายงวดเลยเนาะนะฮะ แอดแนะนำให้เป็นเจ้านี้ถ้าใครมองหาเด่นบนที่แม่นๆนะครับ วันที่ผ่านมาเข้าไปที่แปดแล้วก็ศูนย์ทั้งเด่นสิบแล้วก็เด่นหน่วยบนนะครับออกมาที่บนสามศูนย์แปดนั่นเองงวดใหม่นี้ให้มาแล้ววันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบห้าเนาะ เป็นเด่นบนสาม สี่แล้วก็ห้านะฮะส่วนตัวแอดก็ชอบเลขสี่เนาะ เลขสี่นะครับมาแน่นอนในงวดหน้าเก็บไว้เลยนะครับอ่าขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นบนแอดสมหมายด้วยนะครับผมมาต่อที่แนวทางของเด่นล่างนะครับอาจารย์รัฐเกตแก้วสิริรูปแบบนางกวักหรือที่เรียกว่าเขยเหนือนั่นเองนะครับวันที่ผ่านมานะครับเข้าไปที่สามหลักสิบเนาะนะฮะของสองตัวล่างนะครับมาดูงวดใหม่กันวันที่นะครับวันที่ อ่าสิบเจ็ด กุมภาพันธ์เนาะให้มาที่ สาม สี่ ห้า แล้วก็ แปด นะครับ สี่ มาอีกแล้วเด้อนะครับทุกท่านเนาะสี่ในงวดนี้กอดไว้แน่นๆนะครับมาแน่นอนนะครับผมอ่ะก็ใครที่ติดตามของอาจารย์รัฐเกตแก้วสิริรูปแบบนางกวักเขยเหนือก็รับข้อมูลเอาไว้เลยนะครับอขอขอบคุณข้อมูลด้วยเด้อมาต่อที่ข้อมูลที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็หลายคนก็อาจจะรู้จักเนาะก็คือของย่าโมออกศึกนั่นเองนะครับเจ้านี้ถ้าใครติดตามนะฮะนับไม่ถ้วนเลยว่าให้เข้ามาแล้วกี่งวดนะฮะแอดก็นับไม่ได้เหมือนกันนะครับผมแต่งวดที่ผ่านมานะครับแจ็คพอตเข้าไปที่ศูนย์หลักหน่วยของสองตัวล่างนะครับมาดูมาดูงวดใหม่กันสินะฮะวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบห้าให้มาแล้วก็จะมีเด่นล่างหนึ่ง สอง เจ็ดแล้วก็แปดเด้อนะครับหนึ่ง สอง เจ็ดแล้วก็แปดนะครับผมเอาละในงวดหน้านะฮะจะมาคู่นะครับหรือจะมาเดี่ยวนะครับก็ต้องติดตามกันนะครับใครที่ติดตามเจ้านี้นะฮะแคปหน้าจอเอาไว้ให้ดีๆเลยนะครับอ่าก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเด่นล่างย่าโมออกศึกด้วยนะครับผมมาต่อที่แนวทางของเด่นบนสองตัวแอดนานะครับแอดนานี้ก็เด่นบนนะฮะแม่นอีกแล้วเด้อนะครับทุกท่านเข้าอีกแล้วนะฮะให้มาที่สองตัวค่อนข้างแม่นเนาะก็ให้เข้าไปที่สามหลักร้อยนะครับของสามตัวบนนะครับถ้าใครเป็นสายวิ่งนะฮะแอดก็จะจะแนะนำให้อีกเจ้าหนึ่งเลยนะฮะที่แม่นนะครับก็เข้าไปที่สามหลักร้อยที่บอกเลยนะฮะมาดูงวดใหม่กันวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบห้าเด่นบนที่ให้มาจะเป็นสามแล้วก็สี่นะครับให้มาที่ตัวเดิมกับงวดที่แล้วเลยนะฮะอ่าสามจะมาเอ้ยสามจะมาอีกหรือสี่จะมาแทนก็ต้องติดตามกันเด้อนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดนาด้วยนะครับเด่นบนไม่ปักหลักนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะแอดก็มีเพียงเท่านี้นะครับสู้ต่อใหม่เด้อนะครับสำหรับใครที่ผิดหวังในงวดที่ผ่านมานะครับเริ่มต้นกันใหม่นะฮะชีวิตยังมีหวังนะครับเดินหน้าต่อไปท้อได้แต่อย่าถอยวงการนี้เข้าแล้วออกยากนะครับผมเนาะอ่ะคลิปนี้นะครับแอดก็มีเพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกทุกท่านนะครับที่กดติดตามนะครับกดไลค์และกดแชร์นะครับก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม